ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Car Drive วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Toyota Hilux รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่กำลังเป็นที่จับตามองด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ความทนทานและการอัปเกรดที่ชาญฉลาดโตโยต้ามีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือและความแข็งแกร่ง และ Hilux ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสืบทอดความแข็งแกร่งนี้พร้อมกับความทันสมัยที่มากขึ้น เริ่มจากภายนอก Hilux สองพันยี่สิบหก สร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น หน้ากระจังมีการออกแบบใหม่ใหญ่ขึ้นและดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยและเฉียบคมกันชนหน้าทรงพลังสะท้อนถึงความพร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างเส้นสายโค้งเว้าและซุ้มล้อที่กว้างขึ้นเพิ่มความสวยงามให้กับความแข็งแรง ทำให้รถดูสวยงามทั้งในเมืองและบนเส้นทางลุย ล้ออัลลอยมีการออกแบบใหม่หลายขนาด เพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะ ด้านหลังฝากระบะเสริมความแข็งแรง พร้อมไฟท้ายเลดทันสมัยและมีขั้นบันไดสำหรับขึ้นลงง่ายโตโยต้ายังปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ทำให้รูปร่างดูเรียบลื่นขึ้นโดยไม่ลดความแข็งแกร่งแบบ Hilux สี่ตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดทั้งสดใสและหรูหราเหมาะกับคนที่ต้องการให้รถโดดเด่น สำหรับภายในโตโยต้าเน้นความสะดวกสบายควบคู่กับการใช้งานจริง ห้องโดยสารทนทานต่อการใช้งานประจำวัน แต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งกว้างและรองรับร่างกายดี มีตัวเลือกหนังในรุ่นสูงทำให้ขับทางไกลสบายขึ้นแผงหน้าปัดอัปเดตด้วยหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่าย รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมปุ่มกายภาพสำหรับฟังก์ชันสำคัญ เพื่อความสะดวกขณะขับขี่หน้าจอแสดงผลดิจิทัลชัดเจนและอ่านง่าย มีช่องเก็บของมากมายทั้งประตูคอนโซล กลางแอร์และแก้วน้ำทัศนวิสัยดีด้วยกระจกและกระจกมองข้างขนาดใหญ่ ห้องโดยสารเงียบขึ้นลดเสียงรบกวนจากถนนทำให้การขับขี่ผ่อนคลายมากขึ้น ด้านสมรรถนะ Hilux สองพันยี่สิบหก น่าประทับใจมากมาพร้อมเครื่องยนต์ปรับปรุงใหม่ที่สมดุลทั้งพลังและความประหยัด เหมาะทั้งการขับในเมืองและการลุยทางขรุขระ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบให้แรงบิดสูง เหมาะสำหรับลากจูงและบรรทุกหนัก ส่วนเครื่องยนต์เบนซินให้การเร่งที่นุ่มนวลสำหรับการขับในเมือง ระบบเกียร์ตอบสนองดีเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อโตโยต้ายังปรับปรุงระบบช่วงล่างให้ขับสบายบนพื้นถนนขรุขระ พร้อมความมั่นคงและการควบคุมที่ดี ผู้ที่ชอบลุยจะชอบระบบควบคุมแรงฉุดและโหมดขับเคลื่อนที่เลือกได้ ทำให้ขึ้นเขาลุยโคลนหรือทรายง่ายขึ้นระบบเบรกมั่นใจได้ และ Hilux ให้ความมั่นใจแม้บรรทุกเต็มประหยัดน้ำมันดีขึ้นเล็กน้อยทำให้ขับใช้งานประจำวันได้โดยไม่เสียสมรรถนะ โดยรวม Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือรถกระบะที่สมดุลระหว่างความแข็งแรง ความสวยงามและความใช้งานจริงเหมาะสำหรับงานผจญภัยและการใช้งานประจำวันไม่ว่าจะขับในเมืองลุยเส้นทางขรุขระหรือบรรทุกหนัก Hilux ก็ให้ความน่าเชื่อถือความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม นี่คือรีวิวของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Thai Car Drive และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณอยากพา Hilux คันนี้ไปผจญภัยที่ไหนบ้าง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำหัวข้อวิดีโอที่ดึงดูดคนคลิปบรรยายคำอธิบายพร้อมแฮชแท็กและคำค้นหาสำหรับวิดีโอนี้ให้เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบน YouTube ได้เช่นกัน คุณอยากให้ฉันทำไหม